Your next Masked Rider is สายลับที่คอยแทรกซึมเข้าไปในฝันของผู้คน เพื่อต่อกรกับฝันร้าย ชื่อของเขานั้นก็คือ
I'm on it. แปลงร่าง
Mask Rider Zeztz
Code Number Seven มาเริ่ม mission กันเลย
ราตรีสวัสดิ์นะคะ
Nemu จัง
เมื่อพิจารณาสภาพแวดล้อมของโลกใบนี้ ก็คงต้องดำเนินให้ตามนั้นแหละค่ะ
จะนอนไปถึงเมื่อไหร่เนี่ยฮะ ประหลาดคนจังเลยนะ เอาแต่ฝันทุกคืนทุกคืนว่าตัวเองเป็นสายลับอย่างกับคนบ้า
คุณโยโรสุ Baku สินะ ด้วยจำนวนคดีที่ยังไขไม่ได้ในโลกนี้ ส่วนใหญ่ก็มีแต่คดีที่โคตรจะยาก
ฉันคนนี้ยอมรับไม่ได้หรอกค่ะ เกี่ยวกับเรื่อง monster ที่คอยโจมตีคนในความฝันเนี่ย
ตามติดประตูสู่หัวใจ และหยุดยั้งฝันร้ายให้ได้ ผู้ที่จะทำเรื่องแบบนั้นได้ ก็คือเซตไงล่ะ ถ้าเราไม่รีบหยุดฝันร้ายแล้วก็ โลกได้จบสิ้นแน่
ฝันร้ายงั้นเหรอเอาละพวกเราจะทำให้ฝันร้ายกลายเป็นจริงเอง คนที่ใช้พลังของหินแห่งแสงได้ ไม่ได้มีแค่นายคนเดียวหรอกนะ เมื่อยามที่ประตูสู่หัวใจได้เปิดขึ้น ยามนั้นฝันร้ายจึงมาเยือน
ฝันร้ายน่ะหายไปจากโลกได้ก็คงดี ถ้าอย่างนั้น ฉันจะโค่นแกซะ
เอาละเซตเริ่มทำ mission แล้วปราบปรามฝันร้ายกันเถอะ รายการใหม่ Mask Rider Zeztz เริ่มฉายเจ็ดกันยายนนี้เวลาเก้าโมงเช้า Mission Start Good luck.